สวัสดีพี่น้องพบกันแล้วสองสาวสาละวัน มื้อนี้สาวสาละวันสิพาไปเบิ่งโต่งเนาะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกแฮงๆ โต่งก็อยู่พูน ไปกันเลย ว่าสิได้หรือบ่ได้ปลา อันนี้เข้าเขา สม สมอันนี้ป้าเข้า ก็มะขามก็มีกระดกได้ มะขามหวาน ไปเรื่อยๆ ไปเบิ่งว่ามันสิได้หรือบ่ได้ป่า ขึ้นตรง
อ่ากูเอาเลยดิ โอ้ยว่าจะบ่มีพลามขยะก่อน
โอ้มีแต่ขี้เยอะ
ดึงมาทักปากรุ่มมา เออดึงขึ้นมามาดิ
จะถือว่าป่า ขี้เยอะมันหลาย
ไม่รักคำตื้อกูบ่ตื่น
น้ำหลายขนาดงวดนี่ ตรงจนอยากไป
โอ้ยเอาละคนเลยนะ
ป่ามันสิอยู่ยานนั้น เป็นอันโตน
ดึงขึ้นไว้แล้วนะลูก
อะไร
โอ้ได้แล้วเบอร์หน้าขาลงเมื่อกี้น่ะ โอ้โห
กดลงมาดิสลามฮะกดสลามลงก้นดึงขึ้นปักต้น
คอ
เออเอา งั้นลงมาดิ
เพราะว่า อันนี้ง่าไม้ใหญ่ มันอันนั้นโตง น้ำแห้งขนาดจนล้นมาเลยแค่นี้ น้ำล้นเลย เขายามแล้วมาบ่ทัน ไปเต็มคลอง ไอ้ปลาซิว ห้ากุ้ง กุ้งน้อย
เดี๋ยวก่อนนะ
ในลูกปลาโข กูปล่อยลงคืน เขาพอดีได้เอาของหนึ่งเขามายาม เอามาบ่ทัน
มาอยู่แล้ว
หลายแต่ว่า
เออเออ
ตัวใหญ่นะ
นี่พวกรับปูน นี่คือที่นะก็รักง่ายเลย
ไปกับความ
มันแต่ขี้เยอะหลาย
อ่านะไปตัดเอาเครือนั่นไป
อันนี้บะคอ
ตัดเอาเครืออัน
นี่
ไป ขึ้นมารถขึ้นมารถ เอารถรถ รถไปแล้วครับ
ลูกที่ไหนตัวนั้นได้
เอาไม้เพื่อไปป่า เอาเงาเงาที่ว่าโอ้เงาไปเงาที่แหละ อ๋อเอาก็เอา รักรักดูสิ
ได้บ่หลายนะได้ลูกเอียนอิน แล้วไปเบิ่งยาม ถ้าโดนๆก็จังยามสิถึกอยู่ดอกนี่หากะยามขึ้น ปลาดุกปลาดุกรอบที่สาม แต่ตัวใหญ่ๆปลาดุก ปลาดุกหนึ่งสอง สามสี่ห้า ห้าตัว ปลาขาวดินกระเดวกระเดว
มามัดเท้าคู่
นี่ ปลาคอนะแม่โอ้แต่สะออนปลาดุก
แก้วแก้ว แก้วมัด
มันเราได้พี่น้อง แต่ตัวใหญ่ๆลงบึดเดียว ปะสมองยันเยอะหลายนะ
เออ
เอาลงแล้วก็
โอ้ครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ยามขึ้น
ไปสิ
คันปลาไว้โดนแล้วขี้เยอะ ปลากระทึกหลายอยู่ขี้เยอะ สะออนปลาดุกขนาดพี่น้อง รวมกัน ตัวยามแต่เช้านี่ มีแต่ปลาดุกกับปลาคออร่อย มีอีก ไหน โอ้ โอ้โอ้ ครัวครัว สิได้ ตอนยาม มาตรง มีแต่ปลาดุกกับปลาคอปลาดุกหลายกว่านะเฮ้ยนะนี่ แต่ตัวใหญ่ๆ แต่ละของล่ะ ตอนนี้ปลาน้อย โอ้ปลาดุกเคย นั่งได้ นั่นมวยด้วยจ้ะ
เลย
มันตักแหละ ออนปลาดุกเนี่ยคลองลอยนี่ <laughs> เต็มอายุอันเนี้ย กลางคืนยังลงหลายเลย ตอนนี้ปลาน้อย คดีเครื่องอะข้อ ปลาใหญ่ไปแล้ว ฮันเฮ้ย ใช่เลยบะ
ขังเราจะปลาดุกเดี๋ยว
เจ้าอยู่แล้วเที่ยวที่มันยังไง
บ่
ปลาดุก
มาเถอะหน้าอีกไหน แต่ว่าน้อยนะแบ่งไปกระทั่งตรงนั้นใช่
ใส่นี่บะ
เออเออแต่ข้องลอยฮะ
เอามาพี่ทับเอาของ
จับปลาเค็ง จับปลาเค็งเสร็จ
อืม
มีแต่ปลาดุกนะ เออตัวนี้ละลายกว่าตัวนี้อีก
อืม ตักมาที่อีกตัวนึง เย้เพื่อนให้ตัวนี้
ฮะ หลายขนาดปลาดุก ทิดตรง โอ้ตัวนี้แต่ตัวใหญ่นะ ตัวนี้ใหญ่ขนาด ตัวตัวใหญ่ๆ
เฮ้ย
อันนี้ปลาเข็ง เกือบเต็มคอ ปลาเข็งกับปลาโค มันสิบ่ตายบ่ ตายแล้วเนาะ ตัวตายเลย ตัวใหญ่
หาดู
โอ้มารอบหน้าตัดแก้วมาให้เด้อเด้อ นี่บ่
ต้นผู้เฮา
หนักบ่
จ้านตรงกลาง
เบิดก็
อย่างเนาะ
ช่วย
ช่วยครับ
จับเอาแล้วแม่
เอา
จักโตแล้วใส่ ยังวันใส่บ่
ตัวนี้ เสียปลาเข็งใช่ใช่
ใส่แนวโค้ง โค้งใหญ่อยู่
มาให้ของเหรอไม่ใช่ ใช่เลย มุกมาสาว
เหาะมา
ร้อยเออ
ฮอดสาวอะ
ฮอตสาวปลาย นี่แต่ปลาดุก แต่ปลาดุกก็ต่อยนี่
บุบุสาม
ดังนั้นพูดปลาดุก
เอ๊ะ
สามสิบปลายโตไปแล้วนะ
นับนะครับ
ได้เฮ็ดไม่ได้
โตใหญ่ขนาดตัวนี้
งามแบบนี้
เฮ็ดแฮมๆเด้อเท้าปิ้งหันเด้อชิชิลองกินน้ำ
งามได้ เฮ้ย
ยะขนาด
เฮ้ย
กดได้แล้ว
รถบูไว้อะไรจิกบาง ถ้าแล้วเหรอพ่อเด้